ทีเนี้ยผม จากที่ผมบริการลูกค้ามาหลายๆเจ้านะครับผมพบว่า มีลูกค้าบางคนนะครับที่รู้จัก ลูกค้าของเขาเองเนี่ยแบบดีมากๆครับ รู้ในที่นี้เนี่ยอย่างที่ผม list มาให้เนี่ยคือรู้เพศรู้อายุ รู้อาชีพแบบโดยเฉลี่ยครับว่าลูกค้า มีลักษณะยังไงถึงจะซื้อสินค้าของเขา แล้วก็ถ้าลึกไปกว่านั้นเนี่ยก็รู้ไปถึงพฤติกรรม เช่น อะไรนะต้นเดือนคนก็จะซื้อเยอะหน่อย ปลายเดือนคนก็จะไม่ค่อยซื้อ วันพุธคนจะซื้อเยอะกว่า วันจันทร์เนี่ยตอนเช้าๆคนจะแบบ งานยุ่งกับงานอีเมลที่มันค้างมาวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ วันศุกร์คนจะเตรียมตัวไปเที่ยวก็จะไม่ค่อยเข้าเว็บซื้อของกันอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ผมก็ยกตัวอย่าง ลูกค้าที่แบบ เฮ้ยผมเห็นว่าคนที่ตอนนี้เนี่ยลูกค้าที่ผมเห็นลักษณะอย่างนี้เนี่ยคือส่วนใหญ่เนี่ยจะทำโฆษณาแล้วประสบความสำเร็จมาก แล้วก็บางคนเนี่ยคือ ขยายจากร้านออนไลน์เนี่ยไปเปิดโชว์รูมอะไรเลยก็มี ทีนี้กลับมาที่ เรื่องของการรู้จักกลุ่มเป้าหมายตัวเองนะครับ เดี๋ยวผมสไลด์ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างให้ดูว่า ถ้าสมมติเป็นธุรกิจหนึ่งเนี่ยแล้วพอ เรามีข้อมูลตรงนี้เนี่ยมันจะช่วยอะไรได้บ้างนะครับ ทีนี้นอกจากเพศอายุอาชีพตำแหน่งรายได้การศึกษาเนี่ยครับ ก็มีอีกอย่างหนึ่งที่เราควรจะรู้ก็คือ กลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ย เขามักจะเจอปัญหาอะไรก่อนมาใช้บริการสินค้าของคุณ หรือว่า มีข้อกังวลอะไรบางอย่างที่แบบมันมีความเกี่ยวข้องกับสินค้าของคุณนะครับ หรือว่ามีความฝัน อะไรบางอย่างที่ เมื่อเขาใช้สินค้าคุณแล้วเนี่ย ความฝันเนี้ยจะเป็นจริง ผมยกตัวอย่างเช่นอย่างบางคนเนี่ยอย่างปีที่แล้วครับผมเป็นปีแรกที่ผมได้มีโอกาสไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่น ก็ ปกติเนี่ยผมกับแฟนเนี่ยคือเป็นคนที่ใช้เงินน้อยมาก ก็คือ ญี่ปุ่นเนี่ย เราก็รู้ว่าถ้าไปเนี่ยมันจะเสียเงินค่อนข้างเยอะแต่ก็เห็นคุณตีแบบไปบ่อยมากแล้วก็ ชอบมา ชักชวน หรือว่าแบบอัปเดต
เออ เกี่ยวด้วยเหรอ
อ่ะกลับมาตรงนี้ครับก็คือผมจะบอกว่า
นะ
ที่ผมตัดสินใจไปได้เนี่ยเพราะว่าผมรู้จักเว็บไซต์หนึ่งชื่อ Airbnb เว็บไซต์เนี่ยก็เป็นแบบ เออ
Airbnb อ่า
ใช่ใช่เป็นเว็บที่แบบให้เราไปจองเกสต์เฮาส์อะครับแล้วก็พักถูก
อ๋อ
ๆเอออย่างเงี้ยมันก็เป็น
ว่าง่ายๆคือไปรอบแรกก็เน้นประหยัดก่อนเลย
ใช่ใช่ครับไปถึงจริงก็ไม่ค่อยประหยัดเท่าไหร่
อ่า เออไม่แกไม่ประหยัดละแกไปร้านซูชิร้านแรกแกก็ฟาดไป3,000 บาทแล้วล่ะ
<laughs> ครับ
ก็ไม่ประหยัดแหละตอนนั้นที่แกไปเนี่ยผมก็อยู่ญี่ปุ่นอยู่แล้วแล้วแกก็ยังไลน์มาอยู่เลยโอ้กุตี้สุดยอดมากเลยเมื่อวานกินซูชิไปเยอะเลยผมบอกหมดไปเท่าไหร่3,000นี่ประหยัดแล้วเหรอผมก็บอกว่าผมกินมื้อละ500เองนะ
อืม เออ <laughs>
คือไปครั้งแรกก็อย่างเงี้ยแล้วกินไม่หมดเฮ้ยอย่าเพิ่งนอกเรื่องต่อครับต่อต่อเดี๋ยวเอาไว้คุยนอกเรื่องไว้ทีหลังชวนคนมาเยอะๆครับไปต่อเลย
อ่านี่ยกตัวอย่าง
เอาตกลงหน้า
ตัวอย่างหนึ่งที่ผม
เมื่อกี้ผ่านแล้วเหรอ
อ่านแล้วครับ
โอ
ตีมีอะไรเสริมไห้มครับ
ถ้าจะเสริมเนี่ยอยากให้รอหนังสือเรื่องValue Proposition Design มันออกมาเป็นภาษาไทยก่อนนะ แล้วจะเข้าใจไอ้สิ่งที่คุณเบิร์ตเขาพยายามจะสื่อสารให้ ก็คือจริงๆอ่ะไอ้ตรงที่คุณเบิร์ตเขาสื่อสารออกมาเนี่ยคำว่าลูกค้าของคุณเป็นใครเนี่ย ตัวเนี้ย ผมใช้คำนี้ฮะผมใช้คำว่าถ้าเราสามารถแบ่งเกรดลูกค้าของเราออกมาได้ว่าเป็นเกรด A เกรด B หรือเกรด C เนี่ยผมใช้คำนี้เลยนะว่าจบเลยอ่ะคือเราจะรู้เลยว่ากลุ่มไหนที่สามารถหารายได้ให้กับเราได้ อย่างเช่นเราบอกว่า เราขายเสื้อผ้าแฟชั่นใช่ป่ะเราก็บอกว่าโอเคนะเสื้อผ้าแฟชั่นมันใครก็ใส่ได้ใช่ป่ะเราก็แบ่งออกมาก่อนว่าเพศเป็นเพศหญิงอยู่แล้วใช่ป่ะแต่อายุอ่ะมันสามารถสับออกมาได้สามส่วนเลยนะ คือเสื้อผ้าแฟชั่นของเราเนี่ยมันตั้งแต่18ถึง25ใช่ไหมฮะหรือเป็นสาวออฟฟิศก็ตั้งแต่อาจจะ22ถึง4 22ถึง42อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าเป็นผู้จัดการใส่ก็ตั้งแต่ประมาณ35ขึ้นไปถึงประมาณ50อะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งกลุ่มเนี้ย3กลุ่มเนี้ยมีเงินไม่เท่ากันเลยนะกลุ่มนักศึกษายังต้องขอพ่อแม่ก็จริงแต่ว่าก็ใช้เงินโดยที่ไม่คิดอะไรมากใช่ป่ะฮะกลุ่มนี้ก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่รายได้ไม่มีแต่รายได้เยอะนะฮะแต่หมายถึงว่าใช้เงินเยอะ
ครับ
spending เยอะใช่ไหมฮะกลุ่มที่2คือทำงานออฟฟิศ
อืม
อันนี้ก็ต้องมาดูอีกว่าออฟฟิศอยู่แถบไหนถ้าออฟฟิศแบบ อยู่โซนแบบนอกเมืองหน่อยก็ใช้เงินน้อยหน่อยออฟฟิศอยู่โซนแบบกลางเมืองหน่อยก็ใช้เงินเยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดเป็นส่วนของ
ครับ
manager แล้วอ่ะอันนี้ก็คือจะซื้อแต่ของที่รู้สึกว่ามันคุ้มค่าจริงๆถึงจะซื้ออะไรอย่างเงี้ยแล้วซื้อมาแล้วต้องดูดีในสังคมอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นเนี่ย
อืม อืม
ถ้าคุณสับกรุ๊ปลูกค้าออกมาเป็น A B C ได้นะเวลาคุณทำ AdWords เนี่ยคุณง่ายมากเลยเพราะว่าคุณก็จะรู้เลยว่าแบบเฮ้ยถ้าฉันยิงถ้าเกิดว่าง่ายๆไม่ใช่ฉันยิง ad คือโฆษณาเนี่ยส่วนมากมันอันเดียวกันอยู่แล้วล่ะนะฮะมันอันเดียวกันอยู่แล้วล่ะแต่เวลามันยิงเข้ามาที่เว็บเราเนี่ย คือคนอายุไม่เท่ากันน่ะอ่านออกมาเนี่ยก็ชอบไม่เหมือนกันหรอก สมมุติว่าคนอายุ24เข้ามาเว็บผมอย่างเงี้ยอ่านปุ๊บเขาอาจจะบอกว่าเอ้ยไม่โดนใจวัยรุ่นเลยใช่ปะแต่ถ้าคนอายุ30กว่าเนี่ยเริ่มมีภูมิฐานหน่อยละมีครอบครัวละเข้ามาอ่านก็จะรู้สึกว่าเออมันไม่จำเป็นต้องวัยรุ่นแต่มันมั่นคงดีอะไรอย่างเงี้ยแต่มันจะดีแค่ไหนถ้าเว็บเราสามารถที่จะตอบสนองคนทุกเพศทุกวัยได้
แน่นอน ครับ
คือทุกกลุ่มลูกค้าได้หรืออย่างน้อยเนี่ยเราก็ต้องหาให้เจอว่าไอ้คนไหนที่มันเป็น
ครับ
20% ที่สามารถสร้างรายได้ 80% ให้กับบริษัทได้
อืม
ถ้าเรายังแบ่งไม่ออกนะเราก็ลำบากฉะนั้นหนังสือเรื่อง value proposition ก็จะบอกเลยว่าเอ้ยแยกออกมาเป็น3อย่างแล้วกันง่ายๆ1 pain 2 gain 3เป็น target group pain ก็คือ
เออ อืม
ลูกค้าเนี่ยเขาเจ็บปวดเรื่องอะไรบ้างเกี่ยวกับสินค้าของเราเนี่ยเขาเคยมีความลำบากเรื่องอะไรบ้างอย่างเช่นอยากซื้อเสื้อผ้าแฟชั่นแต่หาแบบแบบเกาหลีไม่ได้ใช่ป่ะ
ครับ
หรือว่าราคาที่มันอยู่ในท้องตลาดเนี่ยมันดีมันแพงเกินไปใช่ป่ะหรือว่าไอแบบที่เห็นเนี่ยอยากได้แบบแบบตามดาราอย่างเดียวอะอะไรที่ไม่ตามดาราฉันไม่ใส่อะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมว่า
อืม อืม
ความทุกข์หรือ pain มันเยอะและส่วน gain ก็คือว่า
ครับ
สินค้าของเราเนี่ยมันสามารถสร้างทำให้ลูกค้า happy ได้ยังไงคำว่า happy ไม่ได้หมายความว่าสร้างขึ้นมาแล้วเนี่ยมันต้องดีอย่างเดียวนะแต่หมายถึงว่าสร้างขึ้นมาแล้วเนี่ยมันมีความแตกต่างจากคู่แข่งด้วยนะ คือถ้าเราคิดว่าเราสร้างขึ้นมาแล้วดีเนี่ยก็มันก็หมายความว่าคู่แข่งก็สร้างขึ้นมาแล้วก็ดีได้ถูกปะแต่ก็หมายความว่าในขณะเดียวกันที่เราสร้างได้ดีแล้วถ้าแตกต่างและได้มากกว่าด้วยนะเราก็จะหาเงินได้เยอะขึ้น
อืม ใช่
อะไรอะไรอย่างนี้ฉะนั้นตรงเนี้ยไป list ออกมามันเป็นการตลาดที่แบบ เป๊ะมากอะถ้าเรา list ออกมาได้ปุ๊บว่าเอ้ยเพศหญิงอายุ30สมมติกูเป้าหมายนะอาชีพคือพนักงานบริษัทที่อยู่แถวCBD
อืม
ก็คือกลางเมืองใช่ไหมตำแหน่งก็คือต้องตำแหน่งอะไรไม่รู้แต่ต้องมีเงินเดือนตั้งแต่ 25,000 ขึ้นไปใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ตำแหน่งอาจจะเป็น manager เป็นเซลล์หรือเป็นอะไรก็ได้ที่ต้องออกสังคมและการศึกษาก็ต้องปริญญาตรีขึ้นไปลักษณะอย่างนี้ถ้าเราระบุได้อย่างนี้เลยนะสินค้าของเราจะขายง่าย
ครับ
แต่ไม่ใช่ว่าคลุมเครือสุดๆเลยแบบโอ้อยู่ตรงกลางหมดเลยใครเข้ามาก็ขายได้เพราะถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยเราจะออกแบบหน้าเว็บเราไม่ถูกมันจะไม่ค่อยโดน
ครับ ครับ
นะฮะอ่ะคุณเบิร์ตเชิญหน้าต่อไปได้เลยฮะ
อืม ครับ ยกตัวอย่าง อันนี้เนี่ย ผม draft กับลูกค้าท่านหนึ่งขึ้นมา ลูกค้าท่านนี้เนี่ยเป็นวิทยากร เปิดคอร์สอบรมการขายครับผมก็ ลองทำร่างฟอร์มนี้ขึ้นมาดูแล้วก็ให้เขากรอก อันนี้เราก็จะมาดูตามกันนะครับก็คือ ข้อแรกเนี่ย ผมถามว่ากลุ่มเป้าหมายที่เหมาะกับสินค้าของคุณมากที่สุดคือใครแล้วเนี่ยจะเห็นว่าผมวงเล็บว่าห้ามตอบว่าใครก็ได้ หลายๆคนเนี่ยชอบ บอกว่าเอ้ยทุกคนเป็นลูกค้าฉันหมดซึ่ง คนที่บอกอย่างนี้เนี่ยแสดงว่ายังไม่รู้จักธุรกิจตัวเองดีพอ นะครับ อันนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าข้อหนึ่งเนี่ย คือเป็นพนักงานขายระดับจูเนียร์ ก็คือเป็นคนที่แบบ เป็นมีอาชีพขายครับแต่ว่ายังใหม่ ข้อที่สองก็คือ เป็นเจ้าของกิจการ แต่ไม่เคยทำงานขายคือเจ้าของกิจการเนี่ยแน่นอนว่าจะอยู่รอดในธุรกิจได้ครับ ทุกวันเนี่ยมันก็ต้องขายไม่ขายลูกน้องหมายถึงว่าไม่ขายให้ลูกน้องตั้งใจทำงาน ก็อาจจะ ขายให้ partner ร่วมลงทุนด้วย ขายให้หุ้นส่วน อยากทำงานกับเราต่อไปอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นหรือว่ารวมถึงขายลูกค้าขายงานโปรเจกต์ใหญ่ๆก็ตามแต่นะครับซึ่งมันเป็นสิ่งจำเป็นที่ เจ้าของกิจการต้องมีแต่ว่าบางคนเนี่ยไม่เคยทำงานขายมาอันนี้ก็เป็นกลุ่มเป้าหมายเขา ครับ ถ้านอกจากเนี้ยเขาก็ มองว่าไม่ใช่ละถ้าเป็นพนักงานขายระดับแบบที่ เก่งแล้วประมาณนึงอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายหรือว่าเป็นเจ้าของกิจการที่แบบเคยเป็น SaleMan มาก่อนอย่างเงี้ยเขาก็ขายเก่งอยู่ละอันนี้ก็ไม่ใช่ target ของเขา ข้อที่2เนี่ย ผมก็ให้เขาบอกว่าปัญหาที่ลูกค้ากลุ่มแรกเนี่ยที่ถามไปเนี่ยมักจะเจอนะครับก่อนใช้บริการ มีอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องกับสินค้าหรือบริการของคุณ ปัญหาข้อที่1เนี่ยเขาก็บอกว่า1คือแน่นอนถ้าเป็นมือใหม่ ไม่เคยทำงานขายมาก็คือไม่มีทักษะในการขาย ข้อที่2ก็คือ รู้วิธีขายบางคนเนี่ยรู้วิธีขายนะไปอ่านหนังสือไป training ไปอบรมอะไรมาแต่ว่า คือเหมือนแบบใจไม่อยากขายครับคือมีทัศนคติบางอย่างที่ไม่ดีต่อการขายคือรู้ว่าทำยังไงแต่แบบ ไม่อยากทำอ่ะ ประมาณอย่างนี้ ข้อที่3ก็คือ เจ้าของกิจการที่แบบธุรกิจยอดขายไม่ดีอันนี้อาจจะแบบเป็น pain อย่างที่คุณตีพูดมาเป็น pain คือแบบเป็นเรื่องที่แบบ เจ็บปวดของเขาอยู่ครับต้องการ ความช่วยเหลือตรงนี้ ข้อ4ก็คือ ขายสู้คู่แข่งไม่ได้สมมติเฮ้ยมีแบบงานโปรเจกต์เข้ามา3งานแต่แบบ ไป3งานแพ้เขาหมดอะไรอย่างเงี้ย เพราะอะไร แทนที่แบบเอ้ยเราถ้าเราขายเก่งขึ้นใช่ไหมเราอาจจะแบบ ปิดยอดขายเราเนี่ยได้เป็นรายได้หลักแสนหลักล้านแต่ว่า เราทำไม่ได้เลย คนที่แบบเจอเหตุการณ์อย่างนี้ก็อาจจะแบบเสีย self นะครับก็อาจจะ เป็น gain อีกรูปแบบหนึ่งให้เป็น pain อีกรูปแบบหนึ่งที่ต้องการ คอร์สนี้ นะครับ ข้อต่อมาเนี่ยผมก็ถามว่าให้บอกจุดเด่นของธุรกิจคุณเมื่อเทียบกับคู่แข่งใน Google Adwords มา 3-5 ข้อ อันนี้เนี่ยก็คือ เราต้องลองไป search ดูเลยครับว่า ด้วย keyword ที่เราพอจะนึกออกนะครับเช่นคอร์สอบรมการขายก็แบบเอาตรงตัวคอร์สการขายสัมมนาการขายแล้วก็ไปลอง search ใน Google ดูแล้วเราก็ ลองอ่านข้อความโฆษณาหรือว่าเข้าไปอ่านในเว็บ ของคนที่ลงโฆษณาอยู่ครับว่าเขาพูดอะไรบ้าง เขามีข้อดีอะไรบ้างแล้วมีอะไรที่เราแบบมีข้อแตกต่างกับเขาบ้าง อันนี้เนี่ยหลังจาก ไปสำรวจมาครับเจ้าเนี่ยเขาก็พบว่าข้อที่หนึ่งเนี่ยคือ จำนวนชั่วโมงการอบรมเขาเนี่ย คุ้มค่ากว่าเมื่อเทียบกับราคา บางคนจะแบบ บางคนเนี่ยถ้าไปสัมมนาบ่อยๆเนี่ยบางคนอาจจะมีข้อ concern เรื่องนี้ว่าแบบเอ้ยถ้าแบบสัมมนาชั่วโมงมันน้อยเกินไปเนี่ยเขากลัวว่าจะไม่ได้ผล หรือว่ามันน้อยวันเกินไปเนี่ยกลัวว่าจะไม่ได้ผล ซึ่ง คิดดูว่าถ้าเขาไปสำรวจมาอย่างนี้แล้วครับแล้วแต่ละเจ้าเนี่ยสอน1วัน1วันสอน9 โมง 4 โมงเย็นแบบว่าแป๊บเดียวยังไม่ทันทำอะไรหมดวันแล้วอย่างเงี้ย แต่ว่ามีอยู่เจ้าหนึ่งที่แบบให้เวลาที่มากกว่าแล้วก็ประกาศชัดเจนว่าเฮ้ย ของฉันเนี่ย ชั่วโมงอบรมคุณคุ้มค่ากว่า แล้วก็ มันก็มีโอกาสที่ การเรียนเนี่ยประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นอย่างเงี้ยมันก็จูงใจให้คนแบบ ถ้ามันอยู่บนหน้า sale page นะครับมันก็จูงใจให้คนแบบตัดสินใจได้ง่ายขึ้น ข้อที่สองเนี่ยก็คือเขาการันตีผล ไม่พอใจยินดีคืนเงินเนี่ยเขามั่นใจมากผมคุยกับวิทยากรท่านเนี่ยเขาก็บอกว่า เฮ้ยถ้าเกิดแบบคุณไม่พอใจนะผมคืนเงินให้คุณเลยไม่ happy ผมคืนเงินให้คุณได้เลย เขากล้าการันตีขนาดนี้ก็แปลว่า มัน ถ้าฝรั่งเนี่ยเขาจะใช้คำว่า no risk ก็คือแบบไม่มีความเสี่ยง ท่าน sale page เนี่ยสามารถแบบ ทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าเฮ้ยของมันน่าใช้แล้วมันไม่มีความเสี่ยงที่จะลองเลยครับถ้าแบบ เราเคยลองซื้อของพวกบริการฝรั่งเนี่ยมันจะมีแบบให้ลองอ่านหรือว่าลองใช้ฟรีอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันไม่มีความเสี่ยงหรือว่า การันตีการคืนเงินอย่างเงี้ยมันไม่มีความเสี่ยงมันก็ ง่ายขึ้นที่คนจะตัดสินใจใช้บริการ ข้อ3ก็คือ สอนโดยนักขายที่ประสบความสำเร็จจริงไม่ใช่สอนจากทฤษฎี บางคนเนี่ยอาจจะเป็นแบบ เป็นอาจารย์เป็นด็อกเตอร์เป็นนู่นเป็นนี่อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าไม่ใช่เซลล์ที่ประสบความสำเร็จจริงๆไม่ใช่คนที่แบบ โหไปลง ทุกวันนี้ยัง อย่างคนเนี้ยเขาบอกว่าทุกวันเนี้ยเขายัง ทำยอดขายได้ เรียกว่าอะไรอะทำยอดขายได้มีสถิติที่ เป็น top seller อยู่ครับทุกวันเนี่ยเขายังลงไปเจอกับลูกค้าเขายังไปเจอปัญหาของลูกค้าใหม่ๆเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาสอนเนี่ยมันไม่ใช่แบบ เมื่อ10 ปีที่แล้วที่เขาเคยทำงานมาแต่ว่ามันเป็นเมื่อวานนี้เป็นเมื่อเช้านี้ที่เขาแบบ ยังไปคุยกับลูกค้ามาแล้วก็เอามาสอนเอาเรื่องจริงมาสอนประมาณอย่างนี้นะครับ ข้อ4ก็คือ แถมซีดีให้ด้วยเพื่อนำกลับไปฝึกต่อหลังจากจบสัมมนาอันนี้ก็เป็นแบบ value ที่เขาแอดขึ้นมาเพื่อที่แบบโหรู้สึกว่าเฮ้ยถ้ามันแบบ มันยังไม่ได้อีกเนี่ยการันตีคืนเงินแล้วเนี่ยมันยังไม่ได้อีก ยังแบบอยากจะแบบ เอาให้ได้มากกว่านี้ก็คือแถมซีดีกลับไปแบบ กลับไปฟังต่อในรถระหว่างเดินทางรถติดเนี้ยก็ฟังซึมซับเข้าไปเยอะๆนะครับก็ การขายก็จะเก่งขึ้น
เดี๋ยวผมขอขัดนิดนึงได้ไหมฮะ
ครับผม ได้ครับ
ไอ้ห้าข้อที่เขียนมานี่สัมมนาผมไม่มีสักข้อเลยนะเนี่ย ไม่
เหรอครับ <laughs> แล้วคุณตีมีอย่างอื่นไหมครับ
ไม่มีสักข้อเลยเนี่ย ไม่มีแบบการันตียินดีคืนเงินแถมซีดีทำเลสะดวกเดินทางง่ายโอ้โหตายเลยเนี่ยตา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 ย
เออ เออ
ไม่มีเลยโอ้โหคอร์สอบรมนี้เป็นคอร์สไหนวะเนี่ยต้องไปดูหน่อยละไม่มีเลยอ่ะ
<laughs> ครับ
คุณเบิร์ตเชิญต่อเชิญต่อมาแซวเฉย
ครับ แล้วคุณตีมีอย่างอื่นเพียบ
ๆก็ไม่มีอันนี้เลยเลย5ข้อนี้
ที่อยู่ในห้าข้อนี้
โอ้โหเห็นไหมเวิร์กช็อปอันนี้เจ๋งจริงเห็นนะเอ้ยเวิร์กช็อปอันนี้นี่ใช้ได้จริงๆอย่างน้อยก็ทำให้เรารู้แล้วว่า
<laughs> ครับ เออ
เนาะเราไม่มีเรื่องอะไร ต่อฮะคุณเบิร์ตเชิญ
อืม โอเคข้อห้าคือทำเลการอบรมเดินทางสะดวกจอดรถง่าย อันนี้ก็เป็นแบบ เรียกว่าอะไรส่วนประกอบเล็กๆอะครับ ทีเนี้ยเออ พอเราดูมาสามข้อแล้วเนี่ยผมคิดว่าบางคนน่ะถ้าจะเริ่ม get idea อะไรบางอย่าง คือพอเราเข้าใจแบบเขียนนี้ออกมาได้อะครับเวลาเราเขียน sales page เนี่ย เราจะรู้เลยว่าเราควรจะสื่อสารอะไรลงไป เราจะรู้เลยว่าเอ้ย ข้อไหนที่มัน ถ้าคนที่แบบเป็นเจ้าของกิจการที่ไม่เคยทำงานขายอะครับ คือโดยธรรมชาติเนี่ย อันนี้ผมไม่แน่ใจนะแต่โดยธรรมชาติเนี่ยเขาน่าจะแบบรู้สึกอึดอัดในการขายคือไม่รู้จะทำยังไงให้แบบถึงแม้รู้วิธีแต่ไม่อยากทำอ่ะ วิทยากรคนนี้อาจจะแบบใช้ข้อความเสนอข้อความเขียนลงไปลักษณะที่ว่าเอ้ยแบบ คือพูดในทำนองเนี้ยคือแบบ เหมือนรู้ใจอะครับประมาณนั้น ประมาณว่าอาจจะเป็นเอ้ยคุณรู้วิธีการขายแต่ว่าทำไมคุณถึงยังขายไม่ได้สัมมนาที่จะทำให้คุณแบบมีความมั่นใจมากขึ้น อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นหรือว่าบางคนเข้ามาแล้วแบบเอ้ยมันจะได้ผลจริงเหรออะไรเงี้ย ก็แบบเอ้ยมีการันตีคืนเงิน อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ
ก็ว่าง่ายๆเอา
ข้อต่อมา
คุณเบิร์ตย้อนกลับไปหน่อยฮะคุณเบิร์ตเอาข้อก็ว่าง่ายๆคุณจะหาประโยชน์ใช่ป่ะคุณก็ไปดูข้อ2ก่อนก็คือปัญหาที่ลูกค้ามักจะเจอก่อนใช้บริการเนี่ยก็คือเป็นปัญหาของเขาที่ทำให้เขาปิดการขายกับลูกค้าไม่ได้อะคุณเอาปัญหานั้นก็คือ
ครับ เออ ครับ
problem and solving problem ก็คือไม่มีทักษะการขาย
อืม
แต่หลังจากเรียนสัมมนาไปแล้วเนี่ยยอดขายเพิ่มอย่างแน่นอนใช่ไหมฮะคุณก็เอามาเท่ากับ
อืม ครับ
ว่าง่ายคือ before after ฮะbefore
เออ
ปัญหาคืออะไร after ก็คือหลังจากที่เรียนไปแล้วเนี่ยจะกลายเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยฮะแค่นั้นเองนะฮะแค่นั้นเองก็จะสามารถทำอันนี้ได้ละฉะนั้นเนี่ยเขาถึงบอกว่าคำบ่นหรือปัญหาของลูกค้าเนี่ยก็คือเงินของเราในอนาคตนั่นแหละทุกธุรกิจเหมือนกันหมดถ้าเกิดว่าเรายิ่งเก็บปัญหาของลูกค้าได้มากเท่าไหร่แล้วเรามองว่าเราสามารถแก้ปัญหาของลูกค้าได้เนี่ยเราก็จะได้ลูกค้าประเภทเนี้ยเพิ่มเข้ามาอีกจริงๆฟังอยู่มันก็ไม่เยอะหรอกเพราะผมเชื่อว่าเมนไอ้พวกลูกค้าปัญหาเมนหลักอ่ะคุณแก้ได้หมดแล้วล่ะแต่บางทีอ่ะผมเข้าใจว่าคุณไม่ค่อยชอบแก้อะไรที่มันเป็น
ครับ อืม ใช่
detail ไง แล้วฝรั่งเขาก็บอกกันอยู่แล้วว่า
อืม
God in detail คือหมายความว่าหลายคนนะคือทำธุรกิจเพราะความโลภอ่ะไม่ได้มีศรัทธาหรือไม่ได้มีความรักในสินค้าหรือว่าลูกค้าเลยอ่ะพอบางครั้งแบบมันมีปัญหามานิดหน่อยก็โยนละเอ้ยลูกน้องเอาไปทำคนนี้เอาไปทำคนนี้เอาไปทำแล้วพอสักพักคู่แข่งมันเข้ามาเราก็ไปมองว่าเอ้ยไม่เป็นไรหรอกคู่แข่งมันรายเล็กๆเข้ามามันไม่เป็นไรแต่ว่าเราอย่าลืมนะว่ารายเล็กๆเราก็เคยเป็นมาก่อนนะพอวันหนึ่งมันเริ่มใหญ่เข้ามาถ้ามันรักในตัวสินค้ามากกว่าคุณน่ะวันหนึ่งมันก็ขย่ำคุณเหมือนกันนะ
เออ ครับ
ฉะนั้นเนี่ยทางที่ดีก็คือว่าที่ดีที่สุดเลยนะคือเราต้องหาปัญหาของลูกค้าให้เจอแล้วเราปิดทีละช่อง
เออ ครับ
ถ้าเราปิดช่องได้หมดแล้วเนี่ย
อืม
คือคู่แข่งที่เข้ามาตั้งแต่แรกมันก็ตายเลยมันก็ไม่มีวันได้เกิดอ่ะยกเว้นมันหาสิ่งที่แตกต่างกว่า ถ้าเขาหาสิ่งที่แตกต่างกว่ามาได้เนี่ยเราก็ต้องไปขอบคุณเขาแหละอุ้ยสิ่งนี้คิดไม่ถึงเลยในเมื่อเรารู้แล้วว่าสิ่งไหนที่เรายังไม่มีเราก็ปิดช่องนั้นเข้าไปอีก
เออ
ก็จบละจริงๆธุรกิจก็ไม่ยากทำปิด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 พอไม่เหลือรูอะไรแล้วเราก็รวยก็แค่นี้เองเนาะอ่ะไปต่อจ้ะ
ครับ เออ ครับ อ่า มาเป็นต่อมาก็คือบอกประโยชน์หลักๆที่ลูกค้าจะได้รับเมื่อใช้บริการหรือซื้อสินค้าของคุณ เอออันเนี้ยก็อย่างที่คุณตีเกริ่นไปคือมันแมทกับข้อ2นะครับไม่มีทักษะในการขายอันเนี้ยก็คือ ยอดขายเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนอันนี้คุณตีพูดไปละ หลังอบรมคุณจะมีแรงบันดาลใจในการขาย ทำให้ทำงานขายได้สนุกมากยิ่งขึ้น ข้อ3คือได้ครูหรือที่ปรึกษาด้านการขายไว้คอยปรึกษา สำหรับข้อ4สำหรับเจ้าของกิจการเนี่ยก็ธุรกิจของคุณจะเติบโตด้วยตัวคุณเองหรือคุณจะมีเทคนิค ในการคัดกรองนักขายที่เก่งเข้ามาร่วมงาน ข้อ5ก็คือพนักงานถ้าสมมติเป็นพนักงานเนี่ยก็คือเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานอย่างก้าวกระโดด ต่อนะครับก็คืออันนี้ผมก็เสริมเป็นให้บอกประโยชน์รองที่ลูกค้าจะได้รับ เมื่อกี้ประโยชน์หลักอันนี้ประโยชน์รองก็คือประโยชน์รองเนี่ยเราก็ลองคิดว่าลูกค้าเนี่ยหลังจากแบบ ได้ประโยชน์หลักไปแล้วเนี่ยเขาจะได้อะไรที่เป็นผลต่อเนื่องขึ้นมาอีก อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนที่ เป็นนักขายที่เก่งเนี่ยแน่นอนว่าเขาก็ต้องเป็นคนที่เข้าสังคมเก่งขึ้น จากความมั่นใจเขาจะเข้าใจคนอื่นแล้วก็เป็นที่สนใจของคนรอบข้าง หรือว่าข้อ2เนี่ยก็คือ พอคุณเป็นนักขายที่เก่งแล้วเนี่ย คุณสามารถที่จะนำคุณค่าของสินค้าที่มันดีๆครับไปสู่คนที่ต้องการได้อันนี้คือแบบเป็นการ ช่วยคนเหมือน เป็นแบบเป็นแนวโพสิทีฟอะครับ ข้อ3ก็คือ พวก แล้วก็ข้อสุดท้ายเนี่ยคุณจะรู้สึกมั่นคงในอาชีพการงานมากขึ้นเพราะว่า คุณเป็นดาวเด่น ใน เป็นนักขายดาวเด่นในบริษัทอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันต่อมาก็คือ ระบุข้อโต้แย้งของลูกค้ามาสัก 3-5 ข้อพร้อมคำชี้แจง ของข้อโต้แย้งแบบนั้น อันเนี้ยก็แบบข้อเดิมอาจจะเป็นเอ้ยไปเรียนแล้วจะได้ผลจริงเหรออันนี้เราก็